สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับเพจเจซี่ทองแดงแหลงรังนะคะค่ะวันนี้นะคะแม่ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ Cyanide นะคะคืออะไรอันตรายยังไงนะคะที่เป็นข่าวที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็มารับฟังไปพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ ไซยานิกนะคะหรือว่า HCN นั่นเองนะคะหรืออีกชื่อนะคะเป็นชื่อโพแทสเซียมไซยาไนด์โซเดียมไซยาไนด์แล้วก็เกลือ Cyanide นะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นพิษที่ร้ายแรงมากๆค่ะ ที่สูงมากๆ ที่ใช้ในการทำงานบางอย่างนะคะ เช่นการชุบโลหะ การใช้ในการสังเคราะห์สารเคมีนะคะ เมื่อสาร Cyanide เนี่ยสัมผัสกับกรด หรือมีการเผาไหม้ของพลาสติก หรือว่าผ้าสังเคราะห์เนี่ย ก็จะได้เป็นแก๊สนะคะไฮโดรเจน Cyanide เกิดขึ้น แก๊สตัวนี้มีพิษเช่นเดียวกันนะคะกับเกลือ Cyanide แต่สามารถแพร่กระจายได้ง่ายกว่านะคะ ดังนั้นนะคะจึงเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในผู้ที่สูดควันไฟนะคะในกรณีที่เกิดไฟไหม้อาคารค่ะ แล้วก็ Cyanide นะคะมีทั้งหมดกี่ประเภทอ่ะมีด้วยกัน 2 ประเภทนะคะทุกคน ประเภทที่ 1 คือ ไฮโดรเจน Cyanide นะคะซึ่งเป็นของเหลว อันนี้จะเป็นของเหลวใสระเหยเป็นแก๊สได้ง่ายที่อุณหภูมิห้องนะคะ ซึ่งจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเรียกว่ากลิ่นอัลมอนด์ขมนะคะ เมื่อกลายเป็นแก๊สแล้วเนี่ยจะเป็นแก๊สที่ไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีสีนะคะ ซึ่งยากต่อการสัมผัสต่อการ สูดดมนะคะ ส่วนประเภทที่2นะคะโซเดียม Cyanide แล้วก็โพแทสเซียม Cyanide หรือว่าเป็นประเภทของแข็งนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นเกล็ดสีขาว มีกลิ่นอัลมอนด์ขมๆอ่อนๆค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ มันก็คือสารเคมีชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเกลือ Cyanide นะคะ ซึ่งมี 2 ประเภท ประเภทของเหลวแล้วก็ของแข็ง โอเคไหมคะทุกคน get นะ2นะคะอันตรายของ Cyanide นะคะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ซึ่งอันตรายของ Cyanide เนี่ยสามารถฆ่าคนได้อย่างรวดเร็วโดยการเข้าสู่ร่างกายได้หลายเส้นทางค่ะ ยกตัวอย่างอ่ะเส้นทางที่1นะคะจากการได้รับผ่านการกินสมมุตินะคะที่เกิดเขาโดนวางยาตามข่าวตามอะไรเนี่ยก็คือในขณะที่ท้องว่างนะคะเขาก็จะเสียชีวิตในไม่กี่นาทีเลยค่ะ ส่วนประเภทที่2นะคะถ้าสมมุติว่าเขา มีอาหารอยู่เต็มกระเพาะนะคะ ก็ใช้เวลาเป็นหน่วยชั่วโมงแทนนะคะ กว่าจะเสียชีวิต ผ่านการสูดดมค่ะ ค่ะ ข้อนี้นะคะ ถ้าการสูดนะคะจะมีผลอย่างรวดเร็วนะคะ การสูดดมเนี่ยจะมีผลรวดเร็วมากนะคะ เช่นยกตัวอย่างนะคะ สมมติเราจับคนเนี่ยล็อกไว้ในห้องนะคะที่กว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร สูง 1 เมตร สมมุตินะคะ เราปล่อยก๊าซเนี่ยขนาด 300 มิลลิกรัมเข้าไปนะคะก็จะเสียชีวิตภายในทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าปล่อยก๊าซ ไฮโดรเจน Cyanide เนี่ยเข้าไปประมาณ 150 มิลลิกรัมนะคะ ก็จะมีเวลาประมาณ 30 นาทีในการเสียชีวิตค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นการกินการสูดดมหรือว่าการสัมผัสนะคะล้วนแล้วแต่อันตรายนะคะถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกันที่อาการนะคะอาการของผู้ที่ได้รับ Cyanide เข้าสู่ร่างกายเนี่ยมีเป็น2ประเภทนะคะประเภทที่1คืออาการแบบไม่รุนแรงนะคะอันนี้จะมีอาการแบบกล้ามเนื้อล้าแขนขารู้สึกหนักนะคะหายใจลำบากปวดหัวมึนๆเวียนๆรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนนะคะลมหายใจเนี่ยมักจะมีกลิ่นอัลมอนด์จางๆนะคะแล้วก็รู้สึกระคายเคืองนะคะรู้สึกคันที่คอที่จมูกปากนะคะแรงนะคะก็จะมีอาการ คลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรงกว่านะคะมีอาการหายใจลำบากชักหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะบางรายเนี่ยสังเกตได้ก็คือจะหน้าแดงนะคะตัวแดงแล้วก็กระพุ้งแก้มข้างในนะคะก็จะแดงนะคะสามารถตรวจพบได้โดยการเจาะเลือดค่ะ ค่ะข้อที่4นะคะพบ Cyanide ได้จากที่ไหนบ้างนะคะก็พบได้จาก1ในธรรมชาตินะคะในธรรมชาติเนี่ยจะพบได้จากสารอะมิกดาลินนะคะอันนี้นะคะจะอยู่ในเมล็ดของแอปริคอตนะคะเมล็ดของเชอร์รี่ดำแล้วก็พบได้จากสารลินามารินนะคะในสารลินามารินเนี่ยพบได้ในหัวแล้วก็ใบของมันสำปะหลังนะคะซึ่งมีบางรายงานนะคะมีผู้เสียชีวิตจากการกินมันสำปะหลังด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของข้อที่2นะคะก็พบได้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะที่มีอยู่ทั่วๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นควันไอเสียของรถยนต์นะคะมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมควันจากเตาเผาขยะนะคะควันจากบุหรี่ควันจากไฟไหม้สารจากน้ำเสียของโรงงานกลุ่มเคมีอินทรีย์แล้วก็อุตสาหกรรมผลิตเหล็กกล้านะคะแล้วก็แถมยังพบในยาฆ่าแมลงนะคะยาปราบวัชพืชอุตสาหกรรมคอตตอนอุตสาหกรรมไฟเบอร์พลาสติกแล้วก็การย้อมสีการถ่ายภาพค่ะ ค่ะข้อมูลทั้งหมดที่แม่ให้ข้อมูลนะคะอ้างอิงมาจากวิกิพีเดียนะคะจากเว็บ Google นะคะ เรามาสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะว่า Cyanide เนี่ยมันก็คือยาเบื่อหนูนะคะพูดเป็นภาษาบ้านๆเราก็คือยาเบื่อหนูที่คนซื้อนำมาใช้ฆ่าหนูมาวางยาหนูนั่นเองนะคะ ซึ่งมันอันตรายมากๆต่อชีวิตสัตว์แล้วก็ต่อชีวิตคนนะคะทุกคนแม่หวังว่าคลิปนี้ของแม่นะคะจะเป็นประโยชน์ให้ความรู้แล้วก็ ให้สาระกับทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปของแม่นะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลงอะไรต่อไปเดี๋ยวรับชมกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเพจของแม่เพื่อเป็นกำลังใจแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ